รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
ต่อไปกันที่จังหวัดสมุทรสงครามผู้กำกับเมืองแม่กลองแจกข้าวสารมอบบ้านผู้ยากไร้ผู้กำกับเมืองแม่กลองร่วมกับกกตล.ชมรมชาวปากใต้จังหวัดสมุทรสงครามและจังหวัดสมุทรสงครามมอบข้าวสารให้กับชาวบ้านตำบลบางแก้ว 1,000 ถุงมอบบ้านให้กับผู้ยากไร้ที่ 39 รวมมูลค่ากว่า 400,000 บาทที่โดมอเนกประสงค์วัดบางแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามพันตำรวจเอกสมชายขอค้าผู้กำกับการสภ.เมืองสมุทรสงครามร่วมกับคณะกรรมการตรวจสอบติดตามบริหารงานตำรวจกกตล.ระดับสถานีข้าราชการตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จัดโครงการจิตอาสาบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขโดยพลตำรวจตรีอนันต์นานาสมบัติรองผู้บัญชาการภาค 7พลตำรวจตรีสมภพคูหาวิชานันท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสงครามพันตำรวจเอกสมชายขอค้าผู้กำกับสภ.เมืองสมุทรสงครามและดร.ณมานิตากับบ้านเกาะผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับนายเจษฎายานประภาสิรินายกอบจ.สมุทรสงครามคณะกรรมการกกตล.แจกข้าวสารให้กับชาวบ้านจำนวน 1,000 ถุงถุงละ 5 กิโลกรัมราคาถุงละ 200 บาทรวมเป็นเงิน 200,000 บาทนอกจากนี้ยังมอบน้ำดื่มอีก 200 แพ็คมูลค่า 208,000 บาทจากนั้นได้เดินทางไปมอบบ้านมูลค่า 200,000 บาทให้กับนายประมวลรัตดาวันอายุ 75 ปีที่บ้านเลขที่ 49/3 หมู่ที่ 7 ตำบลบางแก้วอำเภอเมืองสมุทรสงครามโดยนายกรกฎวงศ์สุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานตามโครงการสร้างบ้านสานแห่งรอยยิ้มโดยการสนับสนุนความร่วมมือจากสภ.เมืองสมุทรสงครามคณะกรรมการกกตล.ชมรมชาวปากใต้จังหวัดสมุทรสงครามและสมุทรสาครและชาวบ้านจิตอาสาช่วยกันรื้อบ้านหลังเก่าและสร้างบ้านหลังที่ 39 ให้กับผู้ยากไร้ตามโครงการดังกล่าวพันตำรวจเอกสมชายขอค้าผู้กำกับสภ.เมืองสมุทรสงครามกล่าวว่าเนื่องจากบ้านหลังเก่าของนายประมวลทรุดโทรมจนไม่สามารถกันแดดกันฝนและไม่ปลอดภัยต่อการอยู่อาศัยเนื่องจากปลูกสร้างด้วยไม้สนมานานกว่า 20 ปีส่วนบ้านหลังใหม่เป็นบ้านน็อกดาวน์ราคา 200,000 บาทใช้เงินกองทุนที่สมาชิกชมรมชาวปากใต้จังหวัดสมุทรสงครามและสมุทรสาครบริจาคเพื่อให้นายประมวลได้เข้าอยู่อาศัยและใช้ชีวิตที่ดีต่อไปอย่างไรก็ตามโครงการบ้านสานฝันแห่งรอยยิ้มหลังนี้เป็นหลังที่ 39 มีวัตถุประสงค์ของชาวชมรมชาวปากใต้จังหวัดสมุทรสงครามและสมุทรสาครที่มุ่งสร้างสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม และสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ยากไร้ที่ประสบปัญหาด้านที่อยู่อาศัย โดยการสนับสนุนของสภ.เมืองสมุทรสงคราม และคณะกรรมการกกตลที่ผ่านมา ตนในฐานะประธานชมรมชาวปากใต้และสมาชิกทั้งสองจังหวัด ได้สร้างบ้านให้ผู้ยากไร้มาแล้วจำนวน 38 หลัง ปัจจุบันเมื่อตนย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้กำกับสภ.เมืองสมุทรสงคราม จึงสานต่อโครงการดังกล่าว เป็นหลังที่ 39 และตั้งเป้าจะคัดเลือกผู้ที่ประสบปัญหาเรื่องที่พักอาศัยรายอื่นๆในพื้นที่ ให้ได้มีบ้านหลังใหม่เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับผู้ยากไร้ต่อไป